เท่าหนึ่งบาทนี่เราเป็นคนมักเหล้า เหล้าโทนี่ละบ่ได้ไปซื้อไปหยังดอก บ่ขาดจักเทีย ใกล้สิเบิดแล้วก็เฮ็ดอยู่หั่นแล้ว ไหน้อยๆนั่นละแต่ว่าเฮ็ดดูดูเอา สลับกันนะเรามีสามไหพุ่นตัว เฮ็ดแล้วแล้วบ่มีหมู่กินแล้วก็เล่นกินผู้เดียวอยู่หั่นแล้วพาน้ำแล้วก็ซิม ไหได้แซ่บแล้วก็กินผู้เดียวแล้วยามเมาเรามาบ่ได้จักไผเป็นอ้ายเป็นน้องจักอาวจักลุงจักมึงจักกูเว้าบาดเนี่ยบางเทื่อก็เมาผู้เดียวเมากับดาวกับเดือนไปแล้วอืม สลบค่ากวางเฟี้ยงก็มีค่าให้เราละ ได้มักม่วนแล้วก็เอิ้นหมู่มากินเหล้านำบ่แม่นได้กินน้ำเหล้าง่ายๆดิเหล้าขี้ทีคือหยังดิเหล้าเลยน่ะ บ่ได้ให้คนกินง่ายๆได้เข้าเลยคันว่าแม่นลูกแม่นหลานแม่นหมู่พวกบ่ฮักกันบ่ฮักสิให้กินอยู่ดิท่านฮะซีเบิ่งท่านเป็นจังไดบาดเนี่ย แต่ละคนกินแล้วก็เขาก็ว่าแซ่บเบิดแล้วนะว้ายว่าท่านของแท้ตะเดียวท่านว้ายมันดังว่างไรบาดเนาะคิดมึงว่าท่านเหงาเลยท่าน เหลืออีกสามไหท่านปาดว่าท่านของแท้ตัวเดียวว่าท่านเหนื่อยว่าท่านบ่ต้องห่วงว่าท่านคันกูได้ใส่นะเว้ยเลียปากกูแล้วเบิ่งกินฮอดขี้เหล้าพุ่นแล้ว ปู่เราบ่อยากให้กินแล้วก็บ่ให้กินนี่มักอันนี้แล้วก็บ่ถือกันกับมันบันไดเออ เมื่อกี้หลอมถือมันน่ะ มาแล้วก็เสียงเราปั๊บเลยเอ้ยนั่งเฉยเฮ้ย กินน้ำแดงไปหยังพ่อใหญ่ท่านเฮ้ยบ่มีดอกกินนี่หยังนั่งคุยกันซื่อๆได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังมึงเห็นหยังว่าท่านเนี่ยเดี๋ยวท่านมาคือถือกินจังนะเว้ย ดังมึงบ่ดีเสียดักงูนั่งคุยกันซื่อๆว่าสิมีหยังว่าท่าน มาวนหากวนพ่อใหญ่ท่านเราไปไปไปนี่ตัวท่าน เฮ้ยไปขี่ที่ขึ้นเอาไว้ขี่ที่ยังก็นั่งเบิ่งหาดซื่อๆได้เด้ท่าน เราก็บ่ให้กินนะเอ้ยว่านี่ไกลๆรอดเรื่องอะไรท่าน พูดแล้วกูไงเขาจะคุยธุรกิจไปไปไปว่าท่านมากวนว่าท่านเฮ้ยก็ติจื้อไว้บ่กินก็บ่กินว่าท่าน หืมภาษาเราทั่วว่าท่านเฮียนข่อยก็พี่ข่อยติจื้อไว้ท่าน หืมให้ข่อยเฮ็ดเด้อบางเสียงว่าท่านเฮ้ยจ้อยมันก็บ่เฮ็ดดอกว่าท่านถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่าท่าน ก็ลูกหลานเราน่ะล่ะ เฮ้ยมันจะกินเหล้าน้ำกูกูไว้มันกินจังเที่ยบักอันนี้แต่มันใส่ยากว่าท่านใส่ไปเลี้ยงควายเกี่ยวหญ้าให้ก็บ่ได้ย้อนว่าท่าน หืม อ่ะมากินเจ้าเอาวะนะเขาไป เอาเราออกมาแล้วโอ้ยปาดมาเขาที่บ่เห็นเนาะเสียงก็เสียงดีอุบาท บางเสียงที่ล้อมมันก็ เครียดมันก็เอื้อนมุงมาลักกินแต่มันเห็นหม่องเสียงเนาะเฮ้ยแต่มันนี่ว่าท่านกินแน่ท่านโอ้ ท่านกินมันเบิดโลดมื้อนี่เฮาท่านเอาคักๆได้ว่าท่านเฮ้ยกูร้องกันนะท่านแซ่บตลอดให้นี่ว่าท่าน แล้วก็นำแล้วสองคนนั่นน่ะ ผู้เมียขี้มาบูพวกนั้น ฮะของแท้เลยว่าท่าน เมาค่าไหเราว่าโอ้ท่านเว้ย ว่าบุญใหญ่เดียวเหลือแต่ขี่ค่าก้นเด็กหายมึงไม่ก็ได้ท่านเอ้าท่านเว้ยบดอีหลีท่านนี่ท่านเฮ็ดไงบาดนี่ท่านห่วย ขี้แม่มันใส่ไห้ไว้โลด <laughs> มันสวนจังหน่อยมันสวนนั่นที่แกล้งนะ มันที่เฮ็ดอีหลีบ่เยอะท่านไอ้เฮ็ดแล้วเนาะอาจารย์เดี๋ยวก็รู้ว่าท่าน ว่าแล้วก็โยกไข่เราไว้ทั้งหลังแล้วว่าดิ เออว่าดิกูที่เฮ็ดเราโทษทู่อีดวันไปให้เรากินมา <laughs> ว่าแล้วก็ หมู่กันนั่งพออยู่หั่นไว้ โอ้ยท่านโอ้ยมันก็ไปยับไปไกลๆได้ไปหยังกันท่านโอ้ยท่านเอาดีละท่านเออ นี่ละผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ท่าน <laughs> ว่าแล้วก็จัดการแล้วเออผลิตเราโททู่อินวันอ๋อเพิ่นนี่ก็เมาเราแล้วหมู่ก็เลย ฟินก็ฟินโอ้ท่าน ไปเฮาปะเร็ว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 ท่าน พอแต่แล้วแล้วล่ะหมู่เรารับแล้วว่ะดิเว้ยท่าน เดี๋ยวเมียนให้เราไอ้เพิ่นกันท่านตั้งไว้นี่ละบาดนี่สบายเลยว่ะดิอย่าเจอว่าดิเล่นไผกับไผว่าเล่นมาเล่นกับกูท่านโอ้ มึงอย่าลงมากินเองนะ โอ้ยสบายท่านเดี๋ยวก็รู้ผลเลยท่านแพงกักไว้เราสาเราโทษท่าน ส่วนทางอีกพวกนึงก็หาวันกินเรากันอยู่หันแล้ว เมามันใส่พวกไอ้เด็กก็เลยบ่เดี๋ยวอ่าเรามากินกันเราพอโลกมาเลยเราโทษไหมก็ยังเสียแต่เวอร์น่ะนะมาเลย มาเลยเฮ้ยท่าน ท่านคนถือขี้งแล้วแล้วก็บ่แพงดอกเอามากินกันนะพอโลกมากินเอามากินเราแล้วนะแม่ท่าน โอ้ยกูกำลังคืนหอดมึงพอดีท่านมามามาสบายแล้วว่าเดี๋ยวโอ้ เหลืออยู่นี่บ่หลายปานใดดอกเมาอยู่ดอกไปนะ คันคนถือใจแล้วก็บ่แพงเด้เราหาสู้กินโลดบ่มีแล้วก็หาสู้กินนะไปโลกมามือเนี่ยก็จวดมาแต่บ่เงินแล้วแต่บ่ทันถึงเทียดไปเลยว่าท่านเออนี่ละของแท้วะมีหน่อยแถวว่าเด้ท่านเฮ้ยเดี๋ยวกูเอามาให้ไหมก็ได้ว่าท่านเอากินไว้แก้วแรกโจกแรกตามตามสบายเลยของแท้รสชาติเดิมอืม บ่ต้องห่วงนะโอ้ โอ้เป็นไงว่าเด้ของแท้ว่าเบิ่งว่าท่านอืมของแท้ท่านเอ้ยบ่ต้องห่วงว่าท่านเดี๋ยวจักหน่อยเอามาสู้กินไหมให้มันเบิดมีอยู่ท่านโอ้ สบายซอดแจ้งไงพ่อลุงมื้อนี่ท่าน ซอดแจ้งก็ซอดแจ้งก็ซอดบ่สิยากขายข่อยบ่ได้ย่านข่อยบ่เมียความเฮียน เมียข่อยบ่มีปัญหาสบายโอ้ยสบายเราบ่อึดปั้นข้าวเดียวเรามันสิเบิดน่ะนะเขาเจ้าก็ต้องปั้นนะปั้นเอาน้ำมันมันเถอะอืมเออไปเอามาพ่อลุงไปท่านมันสิเบิดแล้วนี่ ว่าแล้วก็บอกรอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมาเอามาให้ไอ้เพื่อนเพื่อนแล้วว่าดิเพื่อนเมา เมาไว้ลงไว้ตัวเล่าก็เลยอืมแล้วก็มักม้วนไปซะละอืมคันเมามาเราเว้าย่อเราเด้อพ่อไงอันนี้ เอ๊ะ สบายเลยบาดในเมืองท่านกูนี่เอาเรามาให้มึงกินเนี่ยกู ให้มึงเมาขาเหียนกูเลยเมียบ่ได้ดอกมึงมึงได้บ่ได้ <laughs> คุณเว้าไปไล่ทางแล้วเว้าตลกตะเลียงไม่จังซั่นละเออเอามาลดพอลอกมาท่าน กินสดใจเฮามาเนี่ยท่าน แล้วก็ไปหาเรามาสู้เขากินนั่นแล้วว่าเดี๋ยวไปเปิดออกฮะ ทำไมมันคือกินแบบนี้เนาะว่าเดี๋ยวเนาะพะนะ คือแม่มันก็คือกินแปลกๆก็แต่ดมเมื่อกี้ว่านี่โอ้ มันก็ของแท้แล้ววะวะไง ฮ้องใส่ผู้เอานะว่าดิเอาบอลนะ เอาปะนะ มีแต่ขี้นี่เอาอยู่บ่ปะนะทั้งผู้เอาเข้าใจว่าขี้เราเนาะขี้ก็เอามาลอดมันลง เว้ยมันมีแต่ขี้เอาอยู่บ่ เฮ้ยกินคือเขา นั่นละแห้งมาก เอามาลอดพะลุง เฮ้ยคอยเขากินน้ำเนื้อบาดเดียวทั้งเอายืนยันสิกินอย่างเดียวนั่นนะแห้งแซ่บปะนะ ว้ายสร้างว่าแต่รอบบาดเดียวนะฮะไอ้เย็นนี่จัดให้ตามคำขอจ้ะเมาได้ก็ว่ากินน้ำเด้อบาดนี่ ไปหัวก็ไอ้นั่นมาแต่ว่าเขาลุงแม่แต่มันเบิดโดนเลยได้แดนมอจนแห้งเอาแต่อ้าวกินปั้นกินบาดเดียวแต่มักปะนะนี่แหละข้าเจ้ามันเราโทเบิดข้าเจ้าก็ปั้นกินนะข้าเจ้าเอื้นขี่เรา ขี่เราไอ้ปั้นเจ๊ปั้นแน่พอลุงปั้นปั้นมาเลยนะ ทั้งพอลุงคนกับมาสิขี้ข้านหลังจัดให้ตามคำขอแต่ตัวอยากลองคือกันนั่นที่เป็นจังใดนะ ใส่ไก่ไปโจกแรกเลยฮะ อืม มันน่าที่อยู่แล้วบ่เอ๊ะ ห้าแตกแล้วตัวบาดเด้ไอ้ขี้คนซะเนี่ยว่าท่านเอาก็ขี้คนนั่นตัวบาดเด้ว่าแต่ขี้หยังบาดเด้โอ้ยเอ๊ะพะนะ ไปแล้วว่ามันขี้เราเอ๊ะ ห้าแตกห้าแตกกองกองกองกอยแล้วบาดเด้โอ้ยข่อยก็ยังว่าขี้ขี้อยู่เลยล่ะเจ้าข่อยลืมว่าขี้คนว่ะพะนะแซ่บว่าเอาพะนะเอ๊ะที่บางทีแหละว่าแล้วบางทีได้ไข่ยังงังอยู่เนี่ยท่านทั้งว่าลูกอะโอ้ยว่าไว้แล้วก็เอ๊ะข่อยที่หักน้ำเจ้ากันละพอเอาเอ้ยท่านไปไว้ดีไปหักไกลๆพุ่นพะนะทั้งคนลูกน่ะหัวบาดนี่ ว้ายเราโทษทูอินวันก็เป็นจังซี่แล้วเอาเอ้ยพะนะ